Hey, hey, going out, leave your boyfriend home today. I say, take you out, dress up, you look so fine today. Girlfriend, come on and listen. Girlfriend, come on, you're lovely. Girlfriend, come on, we're dancing. We are going out today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say, going out, dress up, you look so fine today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say, going out, dress up, you look so fine today. Make my day shine. Make my day shine.
และในวันนี้เนี่ยขอให้น้องๆพยายามทำให้เต็มที่เพราะว่าพี่หญิงจะบอกว่ามีเซอร์ไพรส์
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนในการ Make up ต่างๆเนี่ยเราจะต้องมีการลบเครื่องสำอางออกใช่ไหมคะเพราะว่าวันนี้บางคนมาแบบจัดเต็มเลย
Girlfriend, come on and listen. Girlfriend, come on, you're lovely. Girlfriend, come on, we're dancing. We are going out today.
เวลาเราจับสำลีสไตล์ของ ซี เอ เนี่ยนะคะ ใช้สำลีนะวางบนนิ้วกลาง แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วนางหนีบไว้แบบนี้เลย เราอยากได้ผิวดีเราต้องใช้วิธีการล้างแบบนี้ อ่ะ ท่าที่หนึ่ง
Hey, hey, going out, leave your boyfriend home today. I say, take you out, dress up, you look so fine today.
อยู่บ้านเนี่ยเราจะมีอะไรใช้โฟมล้างหน้าเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้ไม่สะดวกพี่เฟิร์สก็เลยทำมาให้เอง
My day shine. Make my day shine.
Hey, hey, going out, leave your boyfriend home today. I say, take you out, dress up, you look so fine today. Girlfriend, come on and listen. Girlfriend, take you out, dress up, you look so fine today.
สวัสดีค่ะพี่ฟลุ๊ก
ครับสวัสดีครับตุ๊กนะครับ Makeup Artist นะครับ แล้วก็บล็อกเกอร์นะครับ จาก alwaysfluke dot com ครับผม
Come on, you're lovely. Girlfriend, come on,
ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการสอนนะครับแต่งหน้าเกี่ยวกับการเดทครั้งแรก เราแต่งอย่างไรเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือธีมของการสอนครั้งนี้ครับผมนะครับ
ค่ะ
แตะเฉพาะตรงกลางลืมตาไว้
Day, shine, make my
แป้งแตะอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยอย่างนี้
ส่วนใหญ่จะถู
อ่าจะจะขุดหา
กลัวแป้งไม่ติดพับอืม
ไม่ เห็นไหมติดแล้วแตะ
นี่ก็เลือกลงสีเข้มก่อน
ลงอย่างนี้
ค่ะ
นะครับสีเข้มเนี่ยลงขอบหน้า
ค่ะ
เวลามันก็คือการ shading นั่นเอง shading ง่ายสุดนะ
อืม
shading ง่ายสุดคือทำอย่างนี้เออตรงนี้ก็ง่ายๆอ่ะวิ่งรอบหน้าวิ่ง
อืมแค่กรอบหน้าเท่านั้นเอง
ใช่นี่คือ shading ที่ง่ายที่สุดไม่ใช่อย่างนี้
ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะพี่
ก็ขอโทษแล้วนะจริงๆอุ้ยตายแล้ว ก็เห็นมากบางคนแบบ
ใช่
ไม่นะครับ
Lovely. Girlfriend, come on, we're dancing. We are going out today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say going out, dress up, you look so fine today. Hey,
อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ควรมีมากๆนะครับสีขาวนะครับ ใต้ตาจะได้สดใส
อ๋อ
อ่า
ใครที่ตาเป็นแพนด้า
ไม่นะครับ shimmer ยุคใหม่เนี่ยช่วยให้ดูส้มก่อนสีนี้อ่านะครับกกหูโหนกแก้มตรงนี้
ธรรมชาติที่สุด
อ่าธรรมชาติสุดเนี่ยนะครับเห็นไหม
Hey, hey, going out, leave your boyfriend home today. I say, take you out, dress up, you look so fine today. Girlfriend, come on and listen. Girlfriend, come on, you're lovely. Girlfriend, come on, we're dancing. We are going out today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say, going out, dress up, you look so fine today. Hey, hey.
Going out, hey, hey, take you out. I say going out, dress up, you look so fine today. Make my day shine. Make
ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มหล่อดีเจพุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์จากฮอตเวฟ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ
สวัสดีครับ ผมพุทธนะครับ ผมเป็นพิธีกรอยู่ช่อง Bang Channel ครับผมรายการ โอ ไอ ซี ครับ แล้วก็มีรายการหาเช้าโชว์ค่ำครับ มีรายการ e-mouse แล้วก็เป็นดีเจครับ อยู่ที่ Hot ไนน์ วัน ไฟว์ Live and Share ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีเจพุทธครับผม
โอ้โห เสียงหล่อหน้าหล่อที่สุดเลย
ครับ
วันนี้มีไม่มีจัดรายการเหรอคะ
เอ่อวันนี้ว่างครับวันนี้เคลียร์คิวเพื่อที่จะมาเดทกับสาวๆฮะ
อื
ใช่
ม
ผู้ชายคนเดียวที่ได้มาแบบอยู่ท่ามกลางสาวๆสวยๆสิบคนของ ซี เอ ต้องบอกว่ารู้สึกดีแล้วก็บอกตามตรงว่าปลาบปลื้มมาก
Going out, dress up, you look so fine today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say going out, dress up, you look so fine.
ชอบผู้หญิงที่แบบแต่งเบาๆดูเป็นธรรมชาติดูแบบแต่งแล้วบางทีเหมือนไม่ได้แต่งอะไรเงี้ยแต่ก็มีความน่ารักอยู่ในตัวอะไรเงี้ยครับ
Hey, hey, going out, leave your boyfriend home today. I say, take you out, dress up, you look so fine today.